ギアセカンド。
สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆกาตูนวันพีช ซึ่งในวันนี้นะผมจะมาสปอยวันพีชตอนที่ เก้าสามหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นตอนล่าสุดเลยนะ ซึ่งวันพีชตอนที่แล้วนะฮะ ซันจิเนี่ยก็ได้หยิบเหรดสูทหมายเลขสามของเขาออกมานะ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้ต่อสู้กับเพจวันนะฮะ แต่วันพีชตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้ตัดจบไปนะ และในวันนี้นะฮะผมก็จะมาสปอยวันพีชนะฮะตอนที่ เก้าสามหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะฮะรอเนี่ยรู้จักเหรดสูทนะเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นชาวนอร์ทบลูนะ และเหรดสูทหมายเลขสามของซันจิเนี่ยก็จะมีชื่อว่าสเตลแบ็กนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยเป็นความฝันของซันจิ ซึ่งความสามารถของมันนะฮะก็จะเป็นการพรางตัวนะฮะแล้วก็การหายตัวนั่นเอง ซึ่งซันจิเนี่ยก็ได้ออกเอ่ยปากออกมาเลยนะว่าเขาเนี่ยจะไปดูผู้หญิงอาบน้ำ <laughs> และในตอนนี้นะฮะโรบินเนี่ยก็ได้ลอบสำรวจพื้นที่ในปราสาทนะของโชกุนโอโรจินะ แต่ก็ถูกจับได้นะครับ แล้วก็ตัดภาพไปที่ชอปเปอร์กับโมโมโนสุเกะนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้เจอบิ๊กมัมนะที่ชายฝั่งในวาโนะนะ ซึ่งบิ๊กมัมเนี่ยความจำเสื่อมนะฮะ และแต่ตอนนี้นะผมก็ได้สนใจนะฮะว่าตอนที่บิ๊กมัมเนี่ยความจำเสื่อมเนี่ย แล้วชอปเปอร์เนี่ยไปเจอนะ เขาเนี่ยจะใช้บิ๊กมัมเนี่ยมาเป็นพรรคพวกหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าบิ๊กมัมเนี่ยชอบกินอาหารใช่ไหมฮะเขาอาจจะให้ซันจิเนี่ยทำอาหารให้กินนะฮะแล้วก็หลอกบิ๊กมัมเนี่ยมาอยู่ฝั่งลูฟี่ก็เป็นได้นะฮะอ่าแล้วลูฟี่เนี่ยเมื่อมีบิ๊กมัมมาเป็นพวกเนี่ยก็จะปะทะไคโดได้อย่างสบายนะฮะเพราะว่าจะมีสี่จักรพรรดิมาเป็นพวกด้วยก็ความน่าสนใจก็จะประมาณนี้นะฮะรอดูตอนตัวเต็มดีกว่านะฮะผมนะโอเคฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Bring back the summer.